เอาละคือตอนนี้นะครับผมเรา งานเราเนี่ยดำเนินการมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ก็เดี๋ยว part นี้ครับผมก็จะเอาท่อลงนะท่านผู้ชม เราก็จะท่อลงนะครับนี่ครับลองสังเกตว่ากองดินตรงนี้จะสูงแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมนะผมได้ทำการโยนดินจากฝั่งนู้นนะครับมากองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาท่อลงนะครับโอ้โหดูเสียงน้ำเดี๋ยวแล้วก็ท่อลงเสร็จปุ๊บก็จะเอา เขาเรียกว่าอะไร เอาท่อลงปั๊บแล้วก็จะเอา ดินกบนะครับผมเดี๋ยวเอารถดำมากบกันเลยนะครับตามจริงโยนกบก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวใช้รถดำนะไปเดี๋ยวเอาท่อลงกันเลยครับผมไป โอ้ยรถก็ โอเคเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมนะนี่ ไม่รู้เดินขึ้นได้หรือเปล่านะ ชวบ นิ่งเปียนิ่งเปีย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย มานี่มานี่สักอันมาอุ้ยเอื้อมไม่ถึงว่ะ โอ้นี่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  ไม่ได้ต้องขึ้นว่ะท่านผู้ชม ทำไมลิแพรมันขึ้นชิวจังวะทำไมแคทมันขึ้นยากจังวะ มันก็ไม่ได้ชันอะไรมากมายนะ โอ้ดูเสียงเร่งเครื่องว่ะ เดี๋ยวผมแต่งตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ใจเย็นๆ แตกหมดแล้วนะของแท้แตกแล้วนั่นน่ะ <laughs> ของแท้แตกไปนานแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชม ของแท้แตกนานแล้ว ได้ปะเนี่ยพื้นที่มันไม่ได้อะ พื้นที่มันไม่ได้แล้วมันก็ต้อง แต่งให้มันได้อะ คือผมเดินย่ำแบบเรียบแล้วนะท่านผู้ชม มันก็ยังไม่ได้อีกเหรอ ผมเดินย่ำแบบเรียบแล้วนะ เดินย่ำแบบเรียบจัดๆแล้วแม่งยัง ก็ยังแบบไม่ได้อยู่ดีอ่ะนี่มันต้องแบบนี้นี่ตั้งตรงๆแบบนี้เลยนะครับผม ตั้งตรงๆแบบไหนลอย มันต้องหมุนนะครับอันนี้ต้องหมุนนะครับ นี่หมุนนิดหน่อยหมุนนิดหน่อย ทำไมไม่ถึงวะ ทำไมมันไม่ถึงอ่ะ โอเคถือว่าได้อยู่นะครับผม โอ้อย่ากระเด็นไปไกลดิพี่ โอ้อย่าโดนตัวเองนะ เกมนี้แบบ มันสมจริง สมจริงมากเลยอะท่านผู้ชมเนาะ วางท่อริมแม่น้ำครับผม แม่น้ำแบบลึกเลยครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แม่น้ำแบบแม่น้ำธรรมดานะแม่น้ำแบบลึกจัดเลยอะโอ้โห โหดเกิน โอเคเดี๋ยว part หน้าเราน่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไร น่าจะได้ถมนะครับถมท่อกันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งน่าจะใช้รถดัมในการถมค่อนข้างที่จะหลายเที่ยวอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหยากจริงว่ะ โอเคเรียบร้อยโอ้โหตรงนั้นมันลึกกว่าเพื่อนนี่ ไม่ได้นะไม่ผ่านนะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมได้แล้วมา โอเคครับผม โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย แล้วมุมมองภายในกันยาวๆเลย นี่กูแทรกกลางแม่งเลย ใครเขาทำกันวะเนี่ย แล้วแทรกได้ด้วย กดไม่ลงอีกโอ้โหลึกกว่าเพื่อนอีก โอเคปะพอแล้วนะครับผมประมาณนี้แหละวางท่อนะครับ สมมุติว่ามันวางยาวไปแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> คือจะให้ผมวางแบบสุดเลยมันก็มันเดี๋ยวมันจะนานนะครับเดี๋ยวเราไปตักดินถมดีกว่านะครับ คือก็จะเดินขึ้นกองดินเหมือนเดิมครับ ตรงนี้แคบมากเลย โอ้สั่น รถสั่นจัดเลยอะรถสั่นจัดเลยเอ้ยปลดล็อกอะไรวะเนี่ย นี่ดูเพลินๆเลยท่านผู้ชม เพลินๆชิวๆเลยล่ะ ถึงไหมพวกเกือบถึงเว้ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว part หน้านะท่านผู้ชมนะก็โอเค part นี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็วางท่อนะครับแล้วก็ ขึ้นมาตักดินนะครับแล้วก็เดี๋ยว part หน้า จะพาท่านผู้ชมตักดินใส่น้ำประมาณ2 part นะครับผมแล้วก็ผมตรงนี้แล้วก็จะกลับไปทำงานหลักเหมือนเดิมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็งานน้ำเราก็จบไปเพียงเท่านี้ไปอีกประมาณ2 part นะเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ